ครับพบกับเราครับช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะครับ อ่าก็ นี่พามาดูคุณยายนะครับ อ่าได้เวลาให้ยาแล้วนะครับคุณหมออ่าจะมาให้ยาแล้วนะครับ ก็มา ให้ดูอาการกันนะครับ ดูพี่โกโก้อยากหยอกคุณยายแล้วครับ ดูฝั่งนู้นก็อ่า พ่อพลายทองคูณนะครับ ก็บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะครับวันนี้ อ่าลมค่อนข้างแรง มามาดาวมามา ดูครับ หันหน้าไปหาพ่อพลายทองคูณเลยนะครับ อ่าหลังจากที่เหงามาหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับไม่มีเพื่อนเลยนะครับ อ่าก็วันนี้ก็มี อ่าเพื่อนมาอยู่ด้วยแล้วนะครับ อ่าชื่อว่าพ่อพลายทองคูณนะครับ อ่ายังยังไม่ติดพลายทองคูณนะครับถ้าติดนี่วิ่งไปหาเลยนะครับ คุณหมอก็มาแล้วนะครับ มาให้ยาช่วงเย็นนะครับ ดูคุณยายก็ยังซึมๆอยู่ครับ ดูใต้สะดือก็ยังบวมนะครับ ก็ยังไม่ผอมลงมากนะครับยัง หุ่นยังตุ้ยนุ้ยอยู่เลยนะครับ คุณยาย มามามา ไป คุณหมอมาแล้วนะครับ พาคุณยายไปให้ยากันนะครับ เดี๋ยวให้ชมกันสักครู่นะครับ ระหว่างรอคุณหมอนะครับเตรียมยาให้คุณยาย แบบฉี่ก็ยังไหลลงเรื่อยๆนะครับ ก็เท้าก็เริ่มเปื่อยนะครับ แผลก็ อ่ะดูดีอยู่นะครับ ยัง แต่ยังไม่หายง่ายนะครับ ครับหันหน้าไปหาเพื่อนอย่างเดียวเลยครับคุณยาย ดู ชุบโคลนมาเต็มเลยครับ ชุบแป้งทอดเลยครับนี่ ไปครับเราไปอ่าพาคุณยายไปอาบน้ำกันนะครับ อ่าไปแล้วนะครับคนป่วยเราครับ ไปอาบน้ำนะครับ คุณหมอจะได้ให้ยานะครับช่วงเย็น อ่าฝนก็จะตกแล้วครับ ดูฝนตกบ่อยนะครับหญ้านี่เขียว เต็มไปหมดเลยนะครับ อ่าฝั่งนู้นก็พ่อพลายทองคูณไปซัดเรียบมาแล้วนะครับ อ่า คุณยายไม่กินนะครับ เสร็จพ่อพลายหมดเลยนะครับ อ่าเดินไปแล้วนะครับ อ่าขาแกไม่ดีนะครับคุณยายก็ จะเดินช้าหน่อยนะครับก็ขาแกไม่ค่อยดีครับ อ่าขาหน้าข้างขวานะครับ บริการมาแล้ว ไปสำรวจพื้นที่ให้คุณยายนะครับเมื่อกี้ ก็ดูผอมลงเยอะอยู่นะครับ เราก็ต้องให้ยาให้น้ำเกลือทุกวันนะครับ เพราะต้องให้ทางน้ำเกลือครับเพราะว่าคุณยายไม่ยอมกินยาเม็ดนะครับ ถ้าจะฉีดใส่ผิวหนังทุกวันก็กลัวจะเป็นฝีนะครับก็ต้อง อ่าใส่ให้กับน้ำเกลือนะครับ เดี๋ยวก็ วันนี้ก็ตอนเย็นก็ค่อยๆสังเกตอาการคุณยายนะครับว่า จะกินอาหารดีหรือเปล่านะครับ ก็บางวันก็กินดีมากครับ บางวันกินได้เยอะเลยนะครับบางวันก็ยังว่านะครับไม่กินอาหารนะครับ ก็กินอย่างละนิดละหน่อยนะครับผลไม้ก็เหมือนกันนะครับ ก็กินอย่างละนิดละหน่อยเท่านั้นนะครับคุณยาย ไปดูฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ มืดนะครับ ย้อนแสง อ่ากินน้ำก็กินได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ละครั้งนะครับ แต่คุณยายกินวันหนึ่งก็หลายรอบนะครับ ต้องให้กินบ่อยๆ ดูครับ <coughs> อ่าใส่ น้ำเกลือบ่อยนะครับ หูอ่าเริ่มจะเป็นแผลแล้วนะครับ ใส่น้ำเกลือเป็นเดือนนะครับ วันนั้นคุณยายดึงออกนะครับ แล้วเลือดไหลเยอะ ก็เลยอ่าเป็นแผลนะครับ ที่หูฝั่งขวาเอ้ยไม่ใช่นะครับ ขออภัยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็อ่าเริ่มเป็นแผลนะครับ หลังจากใส่น้ำเกลือทุกวันทุกวันนะครับ แล้ววันนั้นคุณยายอ่าดึงสายน้ำเกลือออกครับ อ่าก็เลือดก็ไหลเยอะนะครับ ก็เลยทำให้หูคุณยายเป็นแผลนะครับ ดูท่าฝนจะตกหนักนะครับวันนี้ ก็ยังไงก็ฝาก อ่าฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้คุณยายสายทองด้วยนะครับ อ่าขอบคุณครับ